สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับตอนนี้เราก็มาเรียนรู้กันต่อในส่วนของเงื่อนไขหรือข้อกำหนดในการใช้บริการสำหรับเว็บไซต์ service ที่เกี่ยวกับการอัปโหลดรูปภาพ แล้วก็นำเอา เอ พี ไอ ที่เป็นลิงก์ไปไว้ในเว็บไซต์ของเรา ข้อดีของมันแน่ ๆ เลยครับ คือเราไม่ต้องเสียพื้นที่ในการเก็บรูปภาพ แต่เงื่อนไขของ imgix จากที่ฟังมาทั้งหมดล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายในอนาคตอย่างแน่นอน และที่สำคัญที่สุดก็คือระยะเวลาในการกำหนดของข้อกฎหมายที่เขาได้กล่าวเอาไว้ ถ้าหากท่านยังไม่ทันดูกลับไปดูก่อนหน้านี้ได้นะครับ เป็นระยะเวลาที่เราสามารถอธิบายทั้งหมดได้เพียงแค่ สิบหก นาที ก่อนที่เราจะนำ imgix นั้นเป็นผู้เก็บรูปภาพให้กับเรา ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขในการชำระเงินต่อไปกันนะครับ เราจะได้รู้ว่าเงื่อนไขของ imgix นอกจากวิธีการเข้าใช้งานระบบแล้ว ยังมีอะไรที่เราต้องศึกษา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ค่าธรรมเนียมและการชำระเงิน ราคาสำหรับบริการอยู่ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท imgix ดอท คอม สแลช pricing นโยบายการชำระเงินของ imgix ตามที่กำหนดไว้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท imgix ดอท คอม สแลช payments จะควบคุมการชำระเงินของคุณในการให้บริการและรวมไว้ในที่นี้โดยการอ้างอิง ห้า เนื้อหาของผู้ใช้ทรัพย์สินทางปัญญาของผู้ใช้คุณสงวนสิทธิ์ทั้งหมดในรูปภาพและเนื้อหาอื่น ๆ ที่คุณอัปโหลดไปยังบริการนอกเหนือจากคำติชม ตามที่กำหนดไว้ด้านล่าง รวมถึงข้อความวัสดุข้อมูลข้อมูลข้อความเพลงเสียงภาพถ่ายวิดีโอกราฟิกแอปพลิเคชันโค้ดหรือรายการหรือเนื้อหาอื่น ๆ เนื้อหาของผู้ใช้ใบอนุญาตคุณให้ imgix เป็นใบอนุญาตที่ไม่ผูกขาดและเพิกถอนได้ในการใช้จัดเก็บแสดงทำซ้ำโพสต์ใหม่แก้ไขสร้างงานลอกเลียนแบบของ รวมถึงผ่านการรวมดำเนินการเนื้อหาผู้ใช้แต่เพียงผู้เดียวในระหว่างการให้บริการและเพื่อวัตถุประสงค์ทางธุรกิจภายใน การใช้งานที่ยอมรับได้คุณจะไม่ และจะไม่อนุญาตหรืออนุญาตให้บุคคลที่สามใดๆโพสต์อัปโหลดส่งแจกจ่ายจัดเก็บสร้างชักชวนเปิดเผยหรือเผยแพร่ผ่านบริการใดๆต่อไปนี้ โดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรล่วงหน้าจาก imgix เนื้อหาของผู้ใช้ที่ผิดกฎหมายหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทลามกอนาจารลามกอนาจารลามกอนาจารแสวงหาประโยชน์จากเด็กหรือบุกรุกความเป็นส่วนตัวหรือสิทธิในการเผยแพร่ เนื้อหาของผู้ใช้ที่เป็นเท็จทำให้เข้าใจผิดหรือหลอกลวงรวมถึงเนื้อหาที่ดูคล้ายคลึงกันอย่างสับสนกับผลิตภัณฑ์หรือแอปพลิเคชันอื่นๆหรือการสื่อให้เข้าใจผิดหรือเป็นเท็จซึ่งแสดงถึงความเชื่อมโยงกับบริษัทอื่น เนื้อหาของผู้ใช้ที่จะประกอบสนับสนุนหรือให้คำแนะนำสำหรับความผิดทางอาญาหรือละเมิดกฎหมายหรือข้อบังคับใด ฮ่าฮ่า เนื้อหาของผู้ใช้ที่ในการตัดสินที่สมเหตุสมผลของ imgix อาจทำให้ imgix หรือผู้อื่นได้รับอันตรายหรือรับผิด เนื้อหาของผู้ใช้ที่มีข้อมูลหรือเนื้อหาใดๆที่คุณไม่มีสิทธิ์เผยแพร่ภายใต้กฎหมายใดๆหรือภายใต้ความสัมพันธ์ตามสัญญาหรือความไว้วางใจ เนื้อหาของผู้ใช้ที่อาจละเมิดสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าความลับทางการค้าลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาความเป็นส่วนตัวหรือกรรมสิทธิ์อื่นๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อมูลส่วนตัวของบุคคลที่สาม สามรวมถึงที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์และข้อมูลบัตรชำระเงิน หรือ เนื้อหาของผู้ใช้ที่มีไวรัสข้อมูลที่เสียหายม้าโทรจันเวิร์มระเบิดเวลาคนตัดไม้การกดแป้นพิมพ์สปายแวร์แอดแวร์หรือไฟล์ที่เป็นอันตรายก่อกวนหรือทำลายล้างอื่น ฮ่าฮ่า imgix ขอสงวนสิทธิ์แต่ไม่มีภาระผูกพันในการตรวจสอบเนื้อหาของผู้ใช้และปิดกั้นการเข้าถึงเนื้อหาของผู้ใช้ใดๆที่ละเมิดข้อกำหนดเหล่านี้หรือ imgix พบว่าไม่เหมาะสมเป็นอย่างอื่นคุณเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวในการสร้างสามเนาสำรองและแทนที่เนื้อหาผู้ใช้ด้วยค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายขององค์คุณแต่เพียงผู้เดียวหากคุณลบเนื้อหาของผู้ใช้ใดๆออกจากบริการ imgix อาจเก็บรักษาเนื้อหาของผู้ใช้ไว้เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมในเชิงพาณิชย์เพื่อวัตถุประสงค์ในการสามองค์ข้อมูลเก็บถาวรหรือการตรวจสอบ หก วัสดุ imgix ทรัพย์สินทางปัญญาของ imgix imgix ขอสงวนสิทธิ์ทั้งหมดที่ไม่ได้ให้ไว้อย่างชัดแจ้งในข้อกำหนดเหล่านี้คุณจะไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆในหรือต่อบริการโดยในปิดปากหรือทฤษฎีทางกฎหมายอื่นๆและสิทธิ์ทั้งหมดในและต่อบริการที่ไม่ได้ให้ไว้อย่างชัดแจ้งในข้อกำหนดเหล่านี้จะถูกสงวนไว้และเก็บรักษาไว้โดย imgix ในที่นี้ imgix ขอสงวนสิทธิ์ทั้งหมดชื่อเรื่องและความสนใจที่จะและในข้อมูลวัสดุและเนื้อหาทั้งหมดรวมทั้งข้อความกราฟิกข้อมูลการจัดรูปแบบกราฟการออกแบบ เอช ที เอ็ม แอล รูปลักษณ์และความรู้สึกภาพถ่ายเพลง เสียงภาพซอฟต์แวร์วิดีโอการออกแบบแบบอักษรแหล่งที่มาและรหัสวัตถุรูปแบบแบบสอบถามอัลกอริทึมและเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ใช่เนื้อหาของผู้ใช้รวมเรียกว่าวัสดุ imgix วัสดุ imgix ได้รับการคุ้มครองในทุกรูปแบบสื่อและเทคโนโลยีที่รู้จักกันในขณะนี้หรือพัฒนาในภายหลัง ใบอนุญาต โดยมีเงื่อนไขว่าคุณปฏิบัติตามข้อกำหนดเหล่านี้ imgix ขออนุญาตแบบไม่ผูกขาดไม่สามารถถ่ายโอนและเพิกถอนได้ในการเข้าถึงบริการรวมถึงเนื้อหา imgix ใดๆในนั้นเพื่ออวัตถุประสงค์ในการอนุญาตให้คุณใช้บริการในลักษณะที่อนุญาตโดยข้อกำหนดเหล่านี้เท่านั้นหาก imgix ใช้ดุลยพินิจของตนแต่เพียงผู้เดียวในการเลือกที่จะให้การอัปเกรดใดๆที่แทนที่หรือเสริมบริการเดิมใบอนุญาตนี้จะควบคุมการอัปเกรดดังกล่าวใดๆเว้นแต่การอัปเกรดดังกล่าวจะมาพร้อมกับใบอนุญาตแยกต่างหากซึ่งในกรณีนี้ข้อกำหนดของใบอนุญาตนั้นจะมีผลบังคับใช้ จำกัดคุณเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวสำหรับการกระทำของคุณ และการดำเนินการของใครก็ตามที่ใช้บริการในนามของคุณ เกี่ยวกับบริการที่คุณใช้ด้วยความเสี่ยงของคุณเองเว้นแต่จะได้รับอนุญาตอย่างชัดแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรโดย imgix คุณจะไม่ทำและจะไม่อนุญาตให้บุคคลที่สามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปนี้ คัดลอกดัดแปลงแฮกของการทำสำเนาบริการสาม แจกจ่ายบริการหรือทำให้บริการพร้อมใช้งานผ่านเครือข่ายที่อุปกรณ์หลายเครื่องสามารถใช้งานได้พร้อมกัน ให้เช่าให้เช่าให้ยืมขายหรือให้สิทธิ์ช่วงแก่บริการ แก้ไขย้ายแปลหรือสร้างงานลอกเลียนแบบของบริการ ลบแก้ไขหรือปิดบังประกาศหรือฉลากเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าหรือกรรมสิทธิ์อื่นๆบนหรือในบริการ คอมไพล์ทำวิศวกรรมย้อนกลับ ถอดแยกชิ้นส่วน พยายามรับ source code แนวคิดพื้นฐานหรืออัลกอริทึมของบริการหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของบริการยกเว้นในขอบเขตที่กฎหมายที่บังคับใช้กำหนด ใช้บริการในลักษณะใดๆที่อาจแทรกแซงขัดขวางส่งผลกระทบในทางลบหรือยับยั้งผู้ใช้รายอื่นของ imgix จากการเพลิดเพลินกับบริการอย่างเต็มที่หรือที่อาจสร้างความเสียหายปิดใช้งานภาระหนักเกินไปหรือบั่นทอนการทำงานของบริการ สะกดรอยตามข่มขู่คุกคามหรือทำให้ผู้ใช้รายอื่นของบริการรู้สึกไม่สบายใจ ปลอมตัวหรือใช้บริการโดยการบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของคุณกับบุคคลหรือนิติบุคคล ใช้บริการเพื่อวัตถุประสงค์ที่ผิดกฎหมายหรือไม่ได้รับอนุญาตหรือมีส่วนร่วมสนับสนุนหรือส่งเสริมกิจกรรมที่ผิดกฎหมายหรือกิจกรรมใดๆที่ละเมิดข้อกำหนดเหล่านี้ หรือ ละเมิดหรือละเมิดสิทธิของ imgix หรือบุคคลที่สามใด ฮ่าฮ่า หากคุณละเมิดหรือถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อจำกัดใดๆข้างต้นใบอนุญาตของคุณในการใช้บริการจะยุติทันทีและโดยอัตโนมัติและคุณอาจละเมิดสิทธิของ imgix ซึ่งอาจทำให้คุณต้องถูกดำเนินคดีและเสียหาย เจ็ด ข้อเสนอแนะ imgix จะเป็นเจ้าของสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวรวมถึงสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดต่อคำติชมข้อเสนอแนะแนวคิดหรือข้อมูลหรือเนื้อหาอื่นๆเกี่ยวกับ imgix หรือบริการที่คุณให้ไว้ไม่ว่าจะทางอีเมลโพสต์ผ่านบริการหรืออื่นๆคำติชม เพื่อหลีกเลี่ยงข้อสงสัยคำติชมจะไม่รวมถึงเนื้อหาของผู้ใช้ใดๆที่คุณอัปโหลดเพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้บริการเพียงอย่างเดียวคำติชมใดๆที่คุณส่งจะไม่เป็นความลับและจะกลายเป็นทรัพย์สินของ imgix แต่เพียงผู้เดียว imgix จะมีสิทธิ์ในการใช้และเผยแพร่ข้อเสนอแนะดังกล่าวอย่างไม่จำกัดเพื่อวัตถุประสงค์ใดๆในเชิงพาณิชย์หรืออื่นๆโดยยอมไม่ได้รับการยอมรับหรือชดเชยให้กับคุณคุณสละสิทธิ์ใดๆที่คุณอาจมีต่อคำติชมรวมถึงลิขสิทธิ์หรือสิทธิทางศีลธรรมอย่าส่ง imgix Feedback หากคุณคาดว่าจะได้รับการชำระเงินหรือต่อ ต้องการเป็นเจ้าของหรืออ้างสิทธิ์ในคำติชมของคุณต่อไป imgix ยังมีสิทธิ์ในการเปิดเผยตัวตนของคุณต่อบุคคลที่สามที่อ้างว่าเนื้อหาใดๆที่คุณโพสต์โดยถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาของพวกเขาหรือสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวของพวกเขานอกจากนี้คุณตกลงที่จะไม่ส่งข้อเสนอแนะใดๆที่เป็นการหมิ่นประมาทผิดกฎหมายก้าวร้าวหรือละเมิดสิทธิ์ใดๆของบุคคลที่สามหรือละเมิดข้อตกลงใดๆระหว่างคุณและบุคคลที่สาม แปด ข้อมูลเมตาและการวิเคราะห์ imgix ใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ในการวิเคราะห์ภาพที่มันประมวลผลเมื่อใดก็ตามที่ imgix ประมวลผลภาพให้คุณมันจะสังเกตรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล meta ของภาพ imgix อาจใช้ข้อมูล meta นี้ที่เก็บรวบรวมเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปภาพที่ประมวลผลและช่วยปรับปรุงบริการ imgix ยังรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์เกี่ยวกับภาพที่ cache และกระบวนการตัวอย่างเช่น imgix อาจติดตามความถี่ในการเข้าถึงภาพข้อมูลประสิทธิภาพและข้อมูลทางเทคนิคอื่นๆดังกล่าว imgix ขอสงวนสิทธิ์ในข้อมูล meta และการวิเคราะห์ใดๆที่รวบรวมในระหว่างการให้บริการ เก้า เนื้อหาของบุคคลที่สาม imgix อาจแสดงเนื้อหาจากบุคคลที่สามผ่านบริการหรืออาจให้ข้อมูลเกี่ยวกับหรือลิงก์ไปยังผลิตภัณฑ์หรือบริการของบุคคลที่สามการโต้ตอบของคุณกับบุคคลที่สามดังกล่าวและข้อกำหนดเงื่อนไขการรับประกันหรือการรับรองใดๆที่เกี่ยวข้องกับการโต้ตอบดังกล่าวเป็นเรื่องระหว่างคุณและบุคคลที่สามที่เกี่ยวข้องเท่านั้น imgix จะไม่รับผิดชอบหรือรับผิดต่อความสูญเสียหรือความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นอันเป็นผลมาจากการโต้ตอบดังกล่าวหรือเป็นผลมาจากการมีอยู่ของข้อมูลของบุคคลที่สามดังกล่าวที่มีอยู่ผ่านบริการ สิบ เครื่องหมายการค้า ชื่อของ imgix เครื่องหมายการค้าหน้าค้าง imgix โลโก้ของ imgix และผลิตภัณฑ์ชื่อบริการหรือสโลแกนอื่นๆของ imgix ที่รวมอยู่ในบริการเป็นทรัพย์สินของ imgix และไม่สามารถคัดลอกเลียนแบบหรือใช้ทั้งหมดหรือบางส่วนนโดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์ล่วงหน้าจาก imgix รูปลักษณ์และความรู้สึกของบริการรวมถึงกราฟิกไอคอนปุ่มและสคริปต์แบบกำหนดเองทั้งหมดถือเป็นเครื่องหมายบริการเครื่องหมายการค้าหรือชุดการค้าของ imgix และไม่สามารถคัดลอกเลียนแบบหรือใช้ทั้งหมดหรือบางส่วนโดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณะ อักษรล่วงหน้าจาก imgix เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนชื่อผลิตภัณฑ์และชื่อบริษัทหรือโลโก้อื่นๆทั้งหมดที่กล่าวถึงในบริการเครื่องหมายการค้าของบุคคลที่สาม เป็นทรัพย์สินของเจ้าของที่เกี่ยวข้องและการใช้เครื่องหมายการค้าของบุคคลที่สามดังกล่าวประกันเพื่อประโยชน์ของเจ้าของแต่ละราย การใช้เครื่องหมายการค้าของบุคคลที่สามดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงถึงความสามารถในการทำงานร่วมกันและไม่ถือเป็นความร่วมมือโดย imgix และผู้อนุญาตกับบริษัท ดังกล่าวหรือการรับรองหรือการอนุมัติโดยบริษัท ดังกล่าวของ imgix หรือผู้อนุญาตหรือผลิตภัณฑ์หรือบริการของตน สิบเอ็ด นโยบายลิขสิทธิ์ นโยบายผู้ละเมิดซ้ำตามรัฐบัญญัติลิขสิทธิ์แห่งสหสวัสดิท่าน ดี เอ็ม ซี เอ และกฎหมายอื่นๆที่บังคับใช้ imgix ได้นำนโยบายการยุติมาใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมและผู้ใช้ซึ่งถือว่าเป็นผู้ละเมิดซ้ำตามดุลยพินิจของ imgix นอกจากนี้ imgix ยังอาจใช้ดุลยพินิจในการจำกัดการเข้าถึงบริการและยุติการเข้าถึงของผู้ใช้ที่ละเมิดสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นไม่ว่าจะมีการละเมิดซ้ำหรือไม่ก็ตาม การร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์หากคุณเชื่อว่าสิ่งใดๆในบริการละเมิดลิขสิทธิ์ใดๆที่คุณเป็นเจ้าของหรือควบคุมคุณสามารถยื่นการแจ้งเตือนกับตัวแทนที่ได้รับมอบหมายของ imgix ตามที่ระบุไว้ด้านล่าง ตัวแทนที่ได้รับมอบหมาย คริสโตเฟอร์ สคาริยา ที่อยู่ของตัวแทนที่ได้รับมอบหมาย สี่ร้อยยี่สิบสาม เทฮอมเมอร์ เอส ที ซานฟรานซิสโก ซี เอ เก้าสี่หนึ่งศูนย์สาม หมายเลขโทรศัพท์ของตัวแทนที่ได้รับมอบหมาย สี่หนึ่งห้า สี่แปดสี่ ห้าเก้าหกสี่ หมายเลขโทรสารของตัวแทนที่ได้รับมอบหมาย สี่หนึ่งห้า สี่แปดสี่ เจ็ดเจ็ดสามห้า ที่อยู่อีเมลของตัวแทนที่ได้รับมอบหมาย ดี เอ็ม ซี แอท imgix ดอท คอม โปรดดู สิบเจ็ด ยู เอส ซี ห้าร้อยสิบสอง ซี สาม สำหรับข้อกำหนดของการแจ้งเตือนที่เหมาะสมหากคุณจงใจบิดเบือนความจริงในการแจ้งเตือนของคุณว่าเนื้อหาหรือกิจกรรมนั้นละเมิดคุณอาจต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายใดๆรวมถึงค่าใช้จ่ายและค่าธรรมเนียมทนายความที่เกิดขึ้นจาก imgix หรือผู้ถูกกล่าวหาว่าละเมิดอันเป็นผลมาจาก imgix ที่อาศัยการบิดเบือนความจริงดังกล่าวในการลบหรือปิดใช้งานการเข้าถึงเนื้อหาหรือกิจกรรมที่อ้างว่าถูกละเมิด imgix ไม่รับประกันว่าจะมีความสามารถในการลบเนื้อหาที่ละเมิดอย่างครบถ้วนรวมถึงเนื้อหาที่ละเมิดซึ่งจัดเก็บ ไว้ในแคชของผู้ชมแต่อาจบล็อกการแสดงเนื้อหาที่ละเมิดใดๆ สิบสอง การเปลี่ยนแปลงบริการ imgix อาจตรวจสอบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือยุติบริการชั่วคราวหรือถาวรหรือคุณลักษณะข้อมูลวัสดุหรือเนื้อหาใดๆบนบริการหาก imgix ทำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญกับบริการ imgix จะแจ้งให้คุณทราบล่วงหน้าทางอีเมลหรือผ่านช่องทางการสื่อสารอื่นๆและให้โอกาสคุณในการยุติการใช้บริการของคุณ สิบสาม การระงับหรือการบอกเลิก imgix อาจระงันบอหรือยกเลิกใบอนุญาตของงอคุณในการเข้าถึงหรือใช้บริการทันทีที่คุณละเมิดข้อกำหนดเหล่านี้หรือเพื่อความสะดวกโดยแจ้งให้ทราบล่วงหน้า สามสิบ วันคุณสามารถยกเลิกบัญชีของงอคุณด้วยยอ imgix ได้ตลอดเวลาโดยทามตามคำแนะนำที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช แดชบอร์ด ดอท imgix ดอท คอม สแลช แคนเซิล คุณจะไม่สามารถเข้าถึงหรือใช้บริการได้อีกต่อไปหลังจากการยกเลิกหรือการระงับของคุณการชำระเงินหรือค่าธรรมเนียมทั้งหมดจะครบกำหนดในเวลาที่สิ้นสุดโดยมีการคืนเงินและสัดส่วนที่อยู่ภายใต้ข้อกำหนดของนโยบายการชำระเงินของ imgix ที่กำหนดไว้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท imgix ดอท คอม สแลช เพย์เมนต์ imgix จะใช้ความพยายามที่สมเหตุสมผลในเชิงพาณิชย์เพื่อลบเนื้อหาผู้ใช้ของคุณออกจากบริการภายใน สามสิบ วันหลังจากสิ้นสุดคุณรับทราบว่าเนื้อหาของผู้ใช้อาจถูกจัดเก็บไว้ในแคช imgix ขอสงวนสิทธิ์แต่ไม่รับหน้าที่ใดๆในการดำเนินการทางกฎหมายที่เหมาะสมรวมถึงการแสวงหาการชดเชยทางแพ่งทางอาญาหรือคำสั่งศาลต่อคุณสำหรับการใช้บริการต่อไประหว่างการระงับหรือหลังการยุติ imgix อาจเรียกคืนค่าธรรมเนียมทนายความที่เหมาะสมและค่าใช้จ่ายในศาลจากคุณสำหรับการกระทำดังกล่าวข้อกำหนดเหล่านี้จะยังคงมีผลบังคับใช้กับคุณในขณะที่ใบอนุ ยุตของคุณในการเข้าถึงหรือใช้บริการถูกระงับและหลังจากถูกยกเลิกยกเว้นใบอนุญาตที่มอบให้คุณเข้าถึงและใช้บริการข้อกำหนดเงื่อนไขและข้อจำกัดทั้งหมดที่กำหนดไว้ในข้อกำหนดเหล่านี้จะยังคงมีผลการสิ้นสุดของข้อกำหนดเหล่านี้ สิบสี่ ข้อสงวนสิทธิ์ การใช้บริการของคุณเป็นความเสี่ยงของคุณแต่เพียงผู้เดียวบริการมีให้บนพื้นฐานตามที่เป็นอยู่และตามที่มีอยู่ imgix ขอปฏิเสธการรับประกันและการรับรองทั้งหมดโดยชัดแจ้งหรือโดยในวาจาหรือเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับข้อกำหนดเหล่านี้บริการวัสดุ imgix และเครื่องหมายการค้าของบุคคลที่สามไม่ว่าจะถูกกล่าวหาว่าเกิดขึ้นโดยการดำเนินการตามกฎหมาย โดยเหตุผลของประเพณีหรือการใช้งานในการค้าขายโดยระหว่างการติดต่อหรืออื่นๆรวมถึงการรับประกันความสามารถในเชิงพาณิชย์ความเหมาะสมสำหรับวัตถุประสงค์ใดๆการไม่ละเมิดและเงื่อนไขของกรรมสิทธิ์ ตามขอบเขตสูงสุดที่กฎหมายที่บังคับใช้อนุญาต imgix ไม่รับประกันและปฏิเสธความรับผิดทั้งหมดสำหรับกความสมบูรณ์ความถูกต้องความพร้อมใช้งานความตรงต่อเวลาความปลอดภัยหรือความน่าเชื่อถือของบริการหรือเนื้อหาใดๆของ imgix B อันตรายใดๆต่อระบบคอมพิวเตอร์ของคุณการสูญเสียข้อมูลหรืออันตรายอื่นๆที่เกิดจากการเข้าถึงหรือการใช้บริการเนื้อหา imgix ใดๆหรือเนื้อหาของผู้ใช้ใดๆคการลบหรือความล้มเหลวในการจัดเก็บหรือส่งเนื้อหาของผู้ใช้และการสื่อสารอื่นๆที่ดูแลโดยบริการบริการจะตอบสนองความต้องการของคุ นะหรือพร้อมใช้งานอย่างต่อเนื่องปลอดภัยหรือปราศจากข้อผิดพลาดไม่มีคำแนะนำหรือข้อมูลใดๆไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือลายลักษณ์อักษรที่ได้รับจาก imgix หรือผ่านบริการจะสร้างการรับประกันใดๆที่ไม่ได้ทำไว้อย่างชัดแจ้งในข้อกำหนดเหล่านี้ กฎหมายของรัฐบางฉบับไม่อนุญาตให้มีข้อจำกัดเกี่ยวกับการรับประกันโดยในในสัญญากับผู้บริโภคดังนั้นหากคุณใช้บริการของเราเพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวคอนอบครัวหรือครัวเรือนการปฏิเสธความรับผิดชอบบางส่วนหรือทั้งหมดในส่วนนี้อาจไม่มีผลกับคุณ สิบห้า การชดใช้ค่าเสียหาย ณจะปกป้องชดใช้ค่าเสียหายและปราศจากอันตรายจากและต่อการฟ้องร้องการกระทำการดำเนินการตามกฎหมายหรือในส่วนที่เป็นธรรมการเรียกร้องค่าเสียหายการชำระเงินข้อบกพร่องค่าปรับคำพิพากษาการชำระหนี้หนี้สินความสูญเสียต้นทุนและค่าใช้จ่ายรวมถึงค่าธรรมเนียมค่าทนายความค่าใช้จ่ายค่าปรับดอกเบี้ยและการเบิกจ่ายที่เกิดขึ้นจากหรือเกี่ยวข้องกับ สอง การกระทำของคุณหรือการดำเนินการของบุคคลที่สามที่คุณอนุญาตให้ดำเนินการในนามของคุณในส่วนที่เกี่ยวกับบริการรวมถึงเนื้อหาของผู้ใช้หรือคำติชมใดๆที่คุณหรือบุคคลที่สามดังกล่าวให้ไว้หรือ สอง การละเมิดหรือถูกกล่าวหาว่าละเมิดของข้อกำหนดเหล่านี้หรือสิทธิของบุคคลที่สามใดๆโดยคุณหรือบุคคลที่สามที่คุณอนุญาตให้ดำเนินการในนามของคุณในส่วนที่เกี่ยวกับบริการ สิบหก ข้อจำกัดความรับผิด ในขอบเขตสูงสุดที่กฎหมายที่บังคับใช้อนุญาต imgix จะไม่รับผิดชอบต่อคุณหรือบุคคลที่สามใดๆสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญพิเศษทางอ้อมเป็นผลสืบเนื่องหรือที่เป็นแบบอย่างใดที่เกิดขึ้นจากหรือเกี่ยวข้องกับข้อกำหนดเหล่านี้บริการวัสดุ imgix หรือเครื่องหมายการค้าของบุคคลที่สามแต่เกิดขึ้นโดยไม่คำนึงถึงทฤษฎีความรับผิดสัญญาการรับประกันการละเมิดรวมถึงความประมาทเลินเล่อไม่ว่าจะใช้งานอยู่เฉยๆหรือถูกกล่าวหาความรับผิดต่อผลิตภัณฑ์ความรับผิดที่เข้มงวดหรือทฤษฎีอื่นๆแม้ว่า imgix จะได้รับคำแอแนะนำถึงความเป็นไปได้ของความเสียหายดังกล่าวในขอบเขตสูงสุดที่กฎหมายที่บังคับใช้อนุญาตไม่ว่าในกรณีใดๆความรับผิดรวมของ imgix จะเกินมากกว่า หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐหรือจำนวนเงินที่คุณจ่าย imgix ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาสำหรับบริการที่ก่อให้เกิดการเรียกร้อง ข้อจำกัดในส่วนนี้จะไม่มีผลกับการประพฤติมิชอบโดยเจตนาความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือการฉ้อโกง imgix นอกจากนี้บางรัฐไม่อนุญาตให้มีการยกเว้นหรือจำกัดความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือเป็นผลสืบเนื่องดังนั้นข้อจำกัดนี้อาจไม่สามารถใช้กับคุณได้ สิบเจ็ด สถานที่กฎหมายที่ใช้บังคับ สาละขอองอรถอและรัฐบาละกอลางอที่ตั้งงออายุในซานอฟรานอซิสโกเคานาตี้แคลิฟอร์เนียยอจะมีเขตออำนาจะสาละแต่พียองอผู้เดนียวะเหนืออาการะฟอองอรอองอใดๆที่เกี่ยวยวะข้อองอกบอบริการะหรืออข้ออกรรมหนดันเหล่านี้ที่ไม่อายุภายใต้การะอนุญาโตตุลา สาละขอองอรถอและรัฐบาละกอลางอที่ตั้งงออายุในซานอฟรานอซิสโกเคานาตี้แคลิฟอร์เนียยอจะมีเขตออำนาจะสาละแต่พียองอผู้เดนียวะเหนืออาการะฟอองอรอองอใดๆที่เกี่ยวยวะข้อองอกบอบริการะหรืออข้ออกรรมหนดันเหล่านี้ที่ไม่
ว้าวเลย ทำไมอยู่ดี เอ ไอ ของ <laughs> Microsoft ถึงไม่อ่านข้อความนี้ให้สมบูรณ์แบบ ตรงนี้ลองฟังอีกรอบแล้วกันนะฮะ คุณควรอ่านให้เหมาะสมนะครับ คุณ เอ ไอ เดี๋ยวงานเข้านะครับ อีกสักรอบ
สถานที่กฎหมายที่ใช้บังคับ
ศาล
สาละขอองอระถอและระถอบาละกอลางอที่ตั้งงออายุในซานอฟรานอซิสโกเคานาตี้แคลิฟอร์เนียยอจะมีเขตออำนาจ
อ่าฮะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกรอบแล้วกัน
เกี่ยวข้องกับบริการหรือข้อกำหนดเหล่านี้ที่ไม่อยู่ภายใต้การอนุญาโตตุลาการและคุณและ
โอเค
imgix ขอความยินยอมโดยไม่สามารถเพิกถอนได้และไม่มีเงื่อนไขและส่งไปยังเขตอำนาจศาลเฉพาะของศาลดังกล่าวข้อกำหนดเหล่านี้และการเข้าถึงหรือการใช้บริการของคุณจะถูกควบคุมโดยตีความตามและบังคับใช้ภายใต้กฎหมายขององค์รัฐแคลิฟอร์เนียโดยไม่ต้องใช้ข้อขัดแย้งของกฎ กฎหมาย สิบแปด การแก้ไขเพิ่มเติม imgix ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขข้อกำหนดเหล่านี้เป็นครั้งคราวตามดุลยพินิจของตนแต่เพียงงอผู้เดนียวหาก imgix ทำการเปลี่ยนแปลงลงข้อกำหนดเหล่านี้ imgix จะแจ้งให้คุณทราบถึงการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเช่นโดยการส่งอีเมลและถึงคุณหรือโดยการโพสต์ข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติมผ่านบริการและอัปเดตวันที่ปรับปรุงล่าสุดที่ด้านบนของข้อกำหนดเหล่านี้ข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติมทั้งหมดจะมีผลบังคับใช้ทันทีในวันที่โพสต์ไปยังบริการเว้นแต่ imgix จะระบุไว้เป็นอย่างอื่นในประกาศเกี่ยวกับข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติม ข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติมใดๆจะมีผลบังคับใช้ในอนาคตกับการใช้บริการหลังจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้การที่คุณใช้บริการต่อไปหลังจากวันที่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้จะถือว่าคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงลงดังกล่าวหากคุณไม่ยอมรับข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติมใดๆคุณต้องหยุดใช้บริการ สิบเก้า เบตเตเลต ข้อกำหนดเหล่านี้มีข้อตกลงทั้งหมดและแทนที่ความเข้าใจก่อนหน้านี้และที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมดระหว่างคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเกี่ยวกับบริการข้อกำหนดเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อกำหนดหรือเงื่อนไขของข้อตกลงทางอิเล็กทรอนิกส์หรือลายลักษณ์อักษรอื่นนอใดที่คุณอาจมี หาระแก้ไขเพิ่ม จิสขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขข้อกำหนดเหล่านี้เป็นครั้งคราวตามดุลยพินิจองค์ตนแต่เพียงผู้เดียวหาก imgix ทำการเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดเหล่านี้ imgix จะแจ้งให้คุณทราบถึงงอการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเช่นโดยการส่งอีเมลและถึงคุณหรือโดยการโพสต์ข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติมผ่านบริการและอัปเดตวันที่ปรับปรุงล่าสุดที่ด้านบนของข้อกำหนดเหล่านี้ข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติมทั้งหมดจะมีผลบังคับใช้ทันทีในวันที่โพสต์ไปยังบริการเว้นแต่ imgix จะระบุไว้เป็นอย่างอื่นในประกาศเกี่ยวกับข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติมใดๆจะมีผลบังคับใช้ในอนาคตกับการใช้บริการหลังจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้การที่คุณใช้บริการต่อไปหลังจากวันที่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้จะถือว่าคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงลงดังกล่าวหากคุณไม่ยอมรับข้อกำหนดที่แก้ไขเพิ่มเติมใดๆคุณต้องหยุดใช้บริการ สิบเก้า เบตเตเลต ข้อกำหนดเหล่านี้มีข้อตกลงทั้งหมดและแทนที่ความเข้าใจก่อนหน้านี้และที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมดระหว่างคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเกี่ยวกับบริการข้อกำหนดเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อกำหนดหรือเงื่อนไขของข้อตกลงทางอิเล็กทรอนิกส์หรือลายลักษณ์อักษรอื่นนอใดที่คุณอาจมีกับ imgix สำหรับบริการหรือสำหรับผลิตภัณฑ์หรือบริการ imgix อื่นๆหรืออื่นๆในกรณีที่มีข้อขัดแย้งใดๆระหว่างข้อกำหนดเหล่านี้กับข้อตกลงอื่นๆที่คุณอาจมีกับ imgix ข้อกำหนดของข้อตกลงอื่นๆนั้นจะควบคุมเฉพาะเมื่อมีการระบุและประกาศให้ข้อกำหนดเล
ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวลองฟังอีกรอบนะครับ แล้วลองแยกแยะจุดนี้ซึ่งผมได้ยินเกี่ยวกับ การพูดข้อความเกี่ยวกับความไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น เพราะนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะนำมาพิจารณาในการใช้งานข้อมูล โอเค ลองฟังอีกรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเบาระบบให้ช้าลงนิดนึง ลุยครับ
หานี้ถูก เบตเตเลต ข้อกำหนดเหล่านี้มีข้อตกลงทั้งหมดและแทนที่ความเข้าใจก่อนหน้านี้และที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมดระหว่างคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเกี่ยวกับบริการข้อกำหนดเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อกำหนดหรือเงื่อนไขของข้อตกลงทางอิเล็กทรอนิกส์หรือลายลักษณ์อักษรอื่นนอใดที่คุณอาจมีกับ imgix สำหรับบริการหรือสำหรับผลิตภัณฑ์หรือบริการ imgix อื่นๆหรืออื่นๆในกรณีที่มีข้อขัดแย้งใดๆระหว่างข้อกำหนดเหล่านี้กับข้อตกลงอื่นๆที่คุณอาจมีกับ imgix ข้อกำหนดของข้อตกลงอื่นๆนั้นจะควบคุมเฉพาะเมื่อมีการระบุและประกาศให้ข้อกำหนดเลหานี้ถูกแทนที่โดยข้อตกลงอื่นๆดังกล่าวโดยเฉพาะไม่มีสิ่งใดในข้อกำหนดเหล่านี้ที่สร้างหรือสามารถตีความได้ว่าจะสร้างนายจ้างลูกจ้างการร่วมทุนหรือความสัมพันธ์ที่เป็นหุ้นส่วนระหว่างคุณกับ imgix ยกเว้นอย่างอื่นโดยชัดแจ้งในข้อกำหนดเหล่านี้จะไม่มีผู้รับผลประโยชน์ที่เป็นบุคคลที่สามในข้อกำหนดเหล่านี้ความล้มเหลวหรือความล่าช้าของ imgix ในการใช้สิทธิอำนาจหรือสิทธิพิเศษใดๆภายใต้ข้อกำหนดเหล่านี้จะไม่ถือเป็นการสละสิทธิดังกล่าวหากข้อกำหนดใดๆ ของข้อกำหนดเหล่านี้เป็นหรือกลายเป็นข้อกำหนดที่ผิดกฎหมายเป็นโมฆะหรือไม่สามารถบังคับใช้ได้รวมถึงข้อจำกัดความรับผิดชอบในการรับประกันและข้อจำกัดความรับผิดที่กำหนดไว้ข้างต้นข้อกำหนดนั้นจะถูกแทนที่โดยข้อกำหนดที่ถูกต้องและบังคับใช้ได้ซึ่งตรงกับเจตนารมณ์ของข้อกำหนดเดิมมากที่สุดและข้อกำหนดที่เหลือของข้อกำหนดเหล่านี้จะยังคงมีผลบังคับใช้อย่างสมบูรณ์ imgix จะไม่รับผิดชอบต่อความสูญเสียหรือความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ใดๆที่อยู่นอกเหนือการควบคุมที่สมเหตุสมผลของ imgix รวมถึงแต่ไม่ จำกัดเพียงน้ำท่วมสภาพอากาศที่ไม่ธรรมดาแผ่นดินไหวหรือการกระทำอื่นๆของพระเจ้าไฟไม่สงครามการจลาจลการจลาจลข้อพิพาทแรงงานอุบัติเหตุการกระทำของรัฐบาลการสื่อสารไฟฟ้าขัดข้องหรืออุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์ทำงานผิดปกติสวนหัวของส่วนต่างๆมีไว้เพื่อความสะดวกเท่านั้นและจะไม่ถูกใช้เพื่อจำกัดหรือตีความส่วนดังกล่าวตามที่ใช้ในข้อกำหนดเหล่านี้รวมถึงหมายถึงรวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงคุณไม่สามารถมอบหมายหรือโอนสิทธิ์หรือภาระผูกพันใดๆ ของคุณภายใต้ข้อกำหนดเหล่านี้ โดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรล่วงหน้าจาก imgix imgix อาจมอบหมายหรือโอนสิทธิ์ใดๆ หรือทั้งหมดภายใต้ข้อกำหนดเหล่านี้ทั้งหมดหรือบางส่วนโดยไม่ได้รับความยินยอมหรือการอนุมัติจากคุณ ยี่สิบ คำถาม หากคุณมีคำถามใดๆเกี่ยวกับการใช้บริการโปรดส่งอีเมลถึง imgix ที่ support at imgix dot com
ก็จากทั้งหมดที่กล่าวมาก็ถือได้ว่า เราน่าจะพอเข้าใจนะครับ เพราะว่าเนื้อหา ของ Infix นั้นก็ถือว่าเป็นผู้บริการ นะครับ มีทั้งโซลูชันที่เป็น ฟรีนะครับ แล้วก็โซลูชันที่เสียเงิน เพราะนั้นในแต่ละจุดก็อยากให้ทุกคนนั้นพิจารณาถึงความคุ้มค่า เพราะว่า โดยเนื้อหาแล้วผู้ผลิต ที่ให้บริการก็ต้อง ไม่ประมาท ในเรื่องของกฎหมาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาก็ไม่อยากให้เกิดการ Copy ลิขสิทธิ์ในส่วนต่างๆที่เป็นสิทธิบัตรทางปัญญา นะครับ ก็ถือได้ว่า ถ้าผมมองก็คือเราควรใช้งานสื่ออย่างระมัดระวังครับ จุดไหนที่เรามองแล้วว่ามันผิดกฎหมาย การนำของคนอื่นเป็นของตัวเอง หรือ รูปแบบที่เราสามารถที่จะเอื้อต่อกันได้ ก็แบ่งปันกัน ครับผมถ้าไงตรงนี้ผมอาจารย์กิติเดชขอฝากเนื้อหาดีๆของบริษัท นะครับ Infix ให้ไปพิจารณาในการนำไปใช้แทนที่บนเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ทำให้เราสามารถที่จะแชร์แบ่งปันทรัพยากร นะครับ Infix ให้บริการรูปภาพ ส่วนเราให้บริการเนื้อหา หมายถึงความคิดของเรานะครับ อุดมคติของเรา อุดมการณ์ของเราจะถูกแบ่งปันให้กับบริษัทนี้เพื่อทำการศึกษาข้อมูลทางการตลาด ก็ถือว่า คุ้มค่าในระดับที่เรียกได้ว่า น่าสนใจนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะสรุปได้ออกมาเป็นคำพูดอย่างชัดเจนได้ว่า มันเป็นยังไง แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้ครับ เนื้อหาบางจุด ที่เกี่ยวกับทางการตลาดหรือข้อมูลลูกค้าก็ระมัดระวังให้ดีครับ ไม่ควรที่จะนำรูปภาพ Infix ไปทำการแปะ เพราะทุกครั้งที่ Infix ยิง เอ พี ไอ ไปนั่นหมายถึงเขารู้แหล่งข้อมูลของเรา นะครับ หมายความว่า เอ พี ไอ ส่วนใหญ่มักจะฝัง source code แล้วก็ ฝัง การอนุญาตการเข้าถึงข้อมูล ได้เช่นกัน นะครับ แค่เขารู้แหล่งข้อมูลของเรา เขาก็สามารถที่จะเข้าไปดูเนื้อหาต่างๆได้ แต่ถ้าเราปิดกั้นส่วนของ session หรือส่วนของสิทธิ์ต่างๆ เขาก็จะไม่อนุญาตให้รูปนั้นไปแสดงผล เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมีการแบ่งส่วนของ Front End และ Back End ให้ชัดเจน Front End ที่เป็นข่าวสารเนื้อหา เราก็สามารถที่จะนำส่วนนี้ไปใช้งานได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าเป็นข้อมูลการขายหรือว่าสินค้าก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ สินค้าบางตัวก็ไม่ควรใช้ Infix ในการอัปเดต ในการอัปเกรด หรือว่าทำการอัปโหลดเข้าไปในระบบ ครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิเดชขอสรุปเนื้อหาคือระมัดระวังการใช้งานของฟรีไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่า จะเป็นในส่วนของตัว ซอฟต์แวร์เว็บแอปพลิเคชัน แต่ตัวนี้ถือว่ามีความคุ้มค่าครับผม ขอบคุณมากมายฮะ